ทุกคนทุกคนต้องดูกันให้ได้นะครับสำหรับเรื่อง Congrats My Ex ลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่า หนังที่เบลล่าราณีเล่นกับไบร์ทวชิรวิชญ์ที่เขาเล่นด้วยกันนะจ๊ะคือส่วนตัวเราแล้วเนี่ยเราดูเรื่องนี้แล้วบอกเลยนะครับว่าภาพสวยมากฉากที่ไบร์ทวชิรวิชญ์เต้นโคตรน่ารัก คือเรื่องราวเป็นอย่างนี้นะครับ คือเราไปอ่านคอมเมนต์ชาวเน็ตมาคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าพุดตานไปโผล่เรื่องใหม่แล้ว อันเนี้ยตลกมากมันคนละเรื่องโว้ย ซึ่งความยาวของหนังเรื่องนี้นะครับก็มีความยาวประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกับประมาณ สี่สิบ นาทีครับ ซึ่งหนังที่ไบร์ทและเบลล่าเล่นเรื่องนี้เนี่ยหรือ Congrats My Ex ลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่าเนี่ยสามารถดูได้แล้วทาง primevideo ได้เลยนะครับ ขอบอกเลยนะครับว่าอย่าพลาดเชียวหลาต้องดูกันให้ได้นะทุกคน สนับสนุนหนังไทยกันหน่อย โตๆกันละจบสวัสดีครับ ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บาย